ค่ะต่อมาค่ะคือหลวงพ่อเกษม เขมโกนะคะวัดสุสานไตรรัตน์นะคะจังหวัด ลำปางค่ะ ซึ่งก็คือเป็นพระจากภาคเหนือนะคะ ค่ะพระเกจิอาจารย์ องค์ต่อไปนะคะคือหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะวัดจันทารามนะคะหรือวัดท่าซุงค่ะจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งที่เราทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะคะเสมือนจริงของพระอาจารย์เกจิชื่อดังของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะ ค่ะหลวงพ่อองค์ต่อมานะคะคือหลวงพ่อหอมค่ะหรือพระครูสุคนธศิลคุณนะคะวัดท่าอิฐจังหวัดอ่างทองค่ะ ค่ะต่อมานะคะคือหลวงพ่อสมชายค่ะทิตวริโยนะคะจากวัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีค่ะ และมาถึงหุ่นขี้ผึ้ง หุ่นสุดท้ายนะคะซึ่งก็คือหลวงพ่อคูณค่ะปริสุทโธนะคะจากจังหวัดนครราชสีมาหรือวัดบ้านไร่ที่เราทุกคนรู้จักกันค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือหุ่นขี้ผึ้งค่ะที่ ได้สร้างนะคะเลียนแบบองค์จริงค่ะของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ